วันนี้เราพาไปเที่ยวสวนกวางเปิดเขาครามกันครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่ลับๆนิดนึง ไปดูบรรยากาศกันครับ
นี้เรามาดูกวางกันนะครับ กวางกี่ตัวลูก
ตรงนี้มีสิบสามตัว
ตัวเบอร์เฮงเลยเนาะ
ใช่ กูว่าว่ามันจะขิดขวิดเรามากเลยอะ
เนาะ
ดีกว่า
ใหญ่ๆมาก
มีรอยเท้าตีนมันเต็มไปหมดเลย ที่แบบมีรอยเท้าคนด้วยป๊า
สวนกวางสวนกวางเปิด
ป๊าป๊ามีมีสัตว์หลงฝูง
เขาครามพัทลุงนะครับ
ป๊าป๊ามีสัตว์หลงฝูง ใช่ มันต้องรักขับเราอยู่
ตัวตัวตัวใหญ่มาก
หางมันดำป๊า
ตัวใหญ่มาก
แม่แมวตัวนั้นมันจะไม่ป๊า
จ่าฝูงแน่ตัวนี้
ตัวที่ใหญ่ที่สุดมันมองเราอยู่ตลอดเวลาเลยอะดูเขามันดิ
จ่าฝูงไง
Make friend Make friend
Make friend make friend
Make friend
นี่นี่คือผู้มาดูนะฮะ
ป๊าป๊ามันตื่นเต้น กวางกวาง ป๊าป๊าผีเสื้อ ก็ลอดใต้หว่างขาไปแล้ว ฮัลโหลกันนะครับ
กวางกวางกวาง
ใกล้ชิดธรรมชาติ
ธรรมชาติที่สุดๆแล้ว
หันไปทางนู้นอะ
สวนกวางเปิดเขาคราม อยู่ตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุง ว่างๆไปเยี่ยมชมกันได้นะครับ ที่นี่บริการฟรีครับผม